ค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ตลาดถอยลงมาแบบนี้ในการ action ในส่วนของ S50 เป็นยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้โอ้ตลาดบ้านเรานะฮะได้รับแรงกระแทกอยู่พอสมควรเลยนะฮะจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ของบ้านเราที่เพิ่มสูงขึ้นทำ new high แต่ระดับหลัก 2,000 นะฮะสิ่งที่เราเห็นนะฮะหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ร่วงลงค่อนข้างเยอะนะกลุ่มไฟแนนซ์ก็เยอะเหมือนกันพลังงานก็ร่วงนะฮะแล้วก็ถือว่ามีแต่หุ้น
ค่ะ
big cap ทั้งนั้นเลยนะที่ร่วงลงมานะฮะแล้วก็แน่นอนครับส่งผลกระทบทำให้ S50 M21 ของเราเนี่ยนะฮะ ปรับตัวลดลงมานะฮะ
ค่ะ
ใน Time Frame Daily เนี่ยที่เราคุยตลอดสัปดาห์นี้นะฮะ กลยุทธ์ขา long ของเราเนี่ยนะฮะจุดหนีจุดสุดท้ายจุด stop loss ของเราให้ดูที่ 939 ครับ นะฮะและณตอนนี้เนี่ยระหว่างวันนะช่วงท้ายตลาดนะฮะ เหลืออีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะฮะณปัจจุบันเนี่ยมีลักษณะของการหลุดลงมาแล้วนะฮะแต่ว่า ผมว่ามันยังปริ่มๆอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาให้ดีให้ชัวร์นะฮะขอดูช่วงปิดตลาดเลย end of day ไปเลยนะฮะว่าสุดท้ายจะหลุด 939 หรือไม่นะฮะถ้าหลุดเนี่ยวันจันทร์เปิดเช้ามาเนี่ยนะฮะขาลองก็ต้องปิดนะฮะใครที่รอที่จะ short นะฮะก็สามารถที่จะ follow short ได้ครับผม
ถ้าหลุด 939 ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ท้ายๆตลาดเลยใช่ไหมฮะ
ดูช่วงท้ายๆเลยครับผม
อ๋อ ดูช่วงท้ายๆ ทีนี้การดูช่วงหลุดไม่หลุดเราจะไปดูซีรีส์ M หรือว่าในส่วนของ Set 50 ค่ะ
หลักๆให้ดูซีรีส์ M21 ฮะ939เนี่ยคือให้ดูราคาซีรีส์ M21 นะฮะแต่ถ้าจะดูในส่วนของดัชนีนะฮะ จุดหนีของดัชนีเซ็ต50นะฮะเขาจะอยู่ที่941นะฮะซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขายังไม่หลุดนะฮะดัชนีเซ็ต50เนี่ยตัวอ้างอิงเนี่ยอยู่ที่942นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเลยอยากให้ดูช่วงท้ายๆเลยนะวันนี้เนี่ยถ้าดูจากค่า basis นะฮะก็ลบเกือบ
4
5 point เลยทีเดียวนะลบประมาณ4 point นะก็ถือว่า discount อยู่พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อยากให้รอดูช่วงท้ายๆเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะหลุดหรือไม่หลุดครับผม
ตอนนี้หลุดไปแล้วนะคะ 937 นั่นเองนะทุน จาก
ครับ
แนวหลุดของคุณจุ้ย time frame day 939 ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ได้ครับไปทองคำเลยก่อนเนาะขอหรือไป single stock future ก่อนก็ได้อ่ะเชิญซิงเกิลก่อน
ครับสำหรับ Single Stock Future นะเริ่มต้นด้วย TU ครับไทยยูเนียนวันนี้ก็ย่อลงมาอยู่ที่ 14.80 บาทนะฮะขา long stop loss ของเรา 14.20 บาทครับ
ค่ะ
ตัวถัดมาเป็นพฤกษาโฮลดิ้งนะครับล่าสุด 12.70 บาทขา long stop loss ของเรา 12.60 บาทนะฮะ ตัวถัดมาครับ DTAC ครับนะฮะวันนี้ย่อลงอยู่ที่32บาทนะฮะขา long เนี่ย stop loss ของเรายังอยู่ที่31นะครับนะฮะแล้วก็ตัวที่อยู่ฝั่ง top นะฮะก็คือ SCB นะฮะเมื่อวานนี้โอ้โหไปทำ
โอ้โห
high แถว 109.50 บาทแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลับมาปิดที่ 106.50 บาทนะฮะเมื่อวานนี้ซึ่ง จุดนี้ของเราเราให้ไว้ที่107นะสรุปสุดท้ายก็คือยังไม่โดนฮะนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยร่วงมาอีกนะล่าสุด
ชิวเฉียด
103.50 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ใครมี short เอาไว้ก็ยังโฮต่อไปครับผมนะแล้วก็ให้ดูจุดนี้ที่107บาทเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
ตัวถัดมาอยู่ฝั่ง long นะครับคือเดลต้านะวันนี้ย่อลงมาอีกนะอยู่ที่380บาทนะขา
ค่ะ
long เดลต้าของเรา stop loss 360บาทครับผม
ค่ะ
และตัวสุดท้ายเป็น CK ชอการช่างนะฮะวันนี้ย่อลงอยู่ที่ 16.80 บาทนะขา long stop loss ของเรา 16.30 บาทครับผม
อืม หมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดแล้วครับผม
โอเคสำหรับหุ้นนะคะคำถามหุ้นนักลงทุนมีข้อมูลคำถามหุ้นอ๋อก็รอเด้งในส่วนของ S50 Series M นั่นเองนะคะหมดแล้วนะฮะไปดูทองคำนะคะ
ครับสำหรับทองคำนะฮะต้องบอกว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยโหค่อนข้างดีทีเดียวนะสำหรับทองคำนะฮะ
ค่ะ
แนวโน้มเขายังเหมือนเดิมนะฮะเราเนี่ยยังมองขึ้นนะฮะปัจจัยที่ส่งผลบวกกับราคาทองคำดอลลาร์แนวโน้มเนี่ยยังคงภาพของการอ่อนค่า US Bond Yield ยังคงภาพของการปรับตัวลดลงนะครับ ค่าเงินยูโร ยังคงเป็นบวกนะฮะ สามส่วนนี้สามปัจจัยนี้ส่งผลบวกต่อทองคำนะครับ ปัจจัยที่เคยเป็นปัจจัยลบต่อทองคำโดยเฉพาะกองทุน SPDR นะครับนิ่งๆมา 2-3 วันแล้วครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเขาไม่ขายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับพอมาดูตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็ออกมาดีนะฮะโดยเฉพาะตัวเลขประกันการว่างงานแต่ก็ทำให้ราคาทองคำได้แค่ย่อเท่านั้นไม่กระทบหนักถึงขนาดโหหลุดมาโดน stop loss ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำยังดีอยู่ และล่าสุดนะตอนนี้เนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของภาคฝั่งยุโรปภาคผลิตภาคบริการ ออกมาดีด้วยครับผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะคือออกมาดีต่อเนื่องนะครับผมมันก็เลยทำให้ยูโรเนี่ยแข็งต่อ ซึ่งไปกระทบที่ดอลลาร์เนี่ยให้มันกดดันนั่นก็คืออ่อนค่านั่นเองทองคำก็เลยยังสามารถอยู่ในแดนบวกได้วันนี้นะฮะบวกกับอีกหนึ่งประเด็นนะฮะบิตคอยน์ครับผมร่วงหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะฮะเมื่อคืนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากคุณโจไบเดนบอกว่าจะเก็บ capital gain tax นะฮะโอ้โหบิตคอยน์นี้โดนหางเลขไปด้วยในเรื่องของราคานะฮะ ไม่ดีเลยสำหรับบิตคอยน์ณตอนนี้นะฮะซึ่งแน่นอนครับส่วนหนึ่งเนี่ยเม็ดเงินก็ต้องกระเด็นจากบิตคอยน์นะฮะมาหาสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงอย่างทองคำกันบ้างอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน time frame daily เนี่ยกลยุทธ์ทองคำยังเหมือนเดิมอยู่ฝั่ง long ครับ stop loss 1,769 เหรียญนะครับนี่คือใน time frame daily ส่วน time frame 4 ชั่วโมงเทรดเล่นสั้นนะฮะวันนี้เนี่ย มีแนวรับอยู่ที่ 1,774 นะครับแนวต้าน 1,792 นะฮะประเด็นก็คือว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะฮะตัวเลข PMI ภาคผลิตและภาคบริการ และมีตัวเลข New Home Sale ด้วยทั้ง 3 ตัวนี้นะครับคาดว่าน่าจะออกมาดีทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง night session ประมาณ 2 ทุ่ม 45 3 ทุ่ม มันน่าจะทำให้ราคาทองคำย่อได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะช่วงนั้นย่อเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับก็แนะนำย่อเปิด long ครับผม
ค่ะ ส่วน USD ค่ะ
สำหรับ USD Future นะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะก็ ยัง ทรงๆนะฮะยังทรงๆล่าสุด spot rate 31 บาท 38 สตางค์นะครับผมเราก็ยังคงมีมุมมองอยากที่จะ short อยู่นะฮะแต่ขอรออีกหน่อยดูเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะว่าจะ rebound ไปได้ถึงไหนแต่เนื่องจากว่า rebound มาทั้งอาทิตย์ใครอยากที่จะ short USD บ้างก็ ทยอย short เล็กๆน้อยๆพออย่าเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะ rebound สุดแล้วหรือยังครับผม
ได้ค่ะ คุณจุ้ยขอบคุณมากเลยนะ คุณจุ้ยค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นก็เป็นข้อมูลของคุณจุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะ ก็แนะนำทองคำเป็นย่อลองส่วนทางด้านซีรีส์ M นักทุนก็รอดูนะคะว่าช่วงท้ายๆตลาดนะคะจะสามารถยืนใกล้ไปอยู่ที่ 939 ได้หรือเปล่า ถ้ายืนตรงจุดนั้นได้ถือสถานะลองต่อแต่ถ้าหลุดนะคะก็เป็น short นั่นเองสำหรับตัวซีรีส์ M นะคะ TFEX ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะในช่วงหน้า